สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กับรถ Full Hybrid ใหม่ล่าสุดของเรากันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะกับรถคันนี้นะคะเป็น เจ็ด ที่นั่งนั่นเองนะคะ Mitsubishi Xpander Cross HEV ค่ะ
เป็นตัวล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็มาสีคมๆเลยครับคันนี้เป็นสี Blade Silver กันเลยนะครับ
หรือสีเงินนั่นเอง ราคายังเป็นราคาพิเศษโปรโมชั่น เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทด้วยค่ะ
อ่าจริงๆราคานี้ต้องบอกว่าจริงๆตอนแรกนะมิตซูกำหนดต้องจองภายในเจ็ดนะครับแต่ตอนนี้นะใครบอกยังมีช่วงเวลาพิเศษนะครับยืดให้ช่วงสุดท้ายแล้วครับถึงแค่ สิบสอง เมษายนนี้แล้วนะครับใครอยากได้ต้องรีบเลยนะครับ
ใช่ เพราะหลังจากนี้ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะคะ
โอ้โหนะครับตอนนี้บอกเลยคุ้มค่าสุดๆและความคุ้มค่ามีมากกว่านั้นนะครับขอบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้ามีสิทธิพิเศษส่วนตัวต่างหากอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าลูกค้าเป็นพนักงานนะคะ ในบริษัทคู่ค้ากับมิตซูมอเตอร์ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่มิตซูต่างๆ หรือว่าอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ
อ่าก็รับโปรพิเศษของคันนี้ไปเลยนะครับโดยคันนี้ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยครับศูนย์บาทออกรถได้เลยนะครับนี่
โอ้โห รถใหม่ขนาดนี้รุ่นล่าสุดขนาดนี้ ออกรถเพียงศูนย์บาท และยังผ่อนสบายด้วยเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
เป็นเวลาทั้งหมดเจ็ดปีผ่อนคงที่ตลอดสัญญาจบได้เลยนะครับ
ไม่มีที่ไหนให้ขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็รถไม่ได้ไปแบบเดิมๆด้วย เพราะว่ามีออปชันที่ลูกค้าสั่งแต่งเพิ่มด้วยค่ะ
บอกเลยว่าครับมีทั้งออปชันที่เพิ่มและยังมีแพ็กเกจฟรีด้วยนะเดี๋ยวเราพามาชมกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับมีออปชันอะไรและได้แพ็กเกจอะไรกันไปบ้างนะครับ
การตกแต่งทางด้านหน้ารถคันนี้นะคะ เราเริ่มด้วยตัวโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าเป็นคำว่า XpanderCross ลูกค้าเลือกรับเป็นสีโครเมียมให้เข้ากับตัวรถสีเงินทำให้ลุคเนี่ยดูพรีเมียมสวยงามนะคะ กระจังด้านหน้าขนาดใหญ่เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ก็จะมีตัวโลโก้ของมิตซูแล้วก็มี emblem นะคะ HEV ให้ด้วยตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาเรื่องไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight จะเป็น แอล อี ดี นะคะ เวลาเปิดเนี่ยก็จะเป็นบ้างๆนะคะ สวยงาม ส่วนตัวโคมใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้ทั้งหมด เพราะมีระบบออโต้นะคะ ก็ปรับตามแสงภายนอกเลยนะคะ ถ้าเข้าที่มืดเนี่ยไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติเลยค่ะ รวมถึงมีไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้เป็นโปรฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าเลือกรับของแถมเป็นการตกแต่งภายในรถนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้เลือกเป็นสเกิร์ตรอบคันนะ อันนี้ก็จะเป็นลุคเดิมๆเลยนะคะ ซึ่งก็สวยมากๆอยู่แล้ว เพราะว่าจะมีนี่เลยค่ะ เหมือนมี bumper ด้านล่างให้ด้วยนะคะ ก็จะดูแบบดุดันขึ้นนะ แล้วก็มีการคลิปสีฟ้าให้นะคะ ในรุ่นของ HEV นั่นเองค่ะ
ล้อของ XpanderCross HEV นะครับก็จะมาเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับมาเป็นสี two-tone ก็คือเป็นสีเทาตัดกับสีเงินนั่นเองนะครับให้ความแข็งแรงที่สูงมากนะครับมาพร้อมยางของ Ecopia นะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาด สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับโอ้โหของ Bridgestone มาอย่างแบบคุณภาพนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับแล้วระบบเบรกครับของรุ่นนี้นะครับให้มาเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อกันเลยนะครับเรื่องเบรกนี่ไม่ต้องห่วงนะเหยียบมานี่กึกเลยนะครับทันทีแล้วก็ยังมีระบบนะครับเวลาเบรกนะมันจะส่งกำลังนะครับชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับตัวนี้ยังมีระบบ Active Yaw Control นะครับเวลาเข้าโค้งจะมีการเติมกำลังของล้อนะครับอัตโนมัติเลยนะเขาคำนวณให้เองเลยนะครับให้เราสามารถเข้าโค้งได้เฉียบคมและง่ายยิ่งขึ้นรวมถึงระบบเบรกก็จะมีให้หมดไม่ว่า เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ นะครับมีใส่มาให้ครบในรุ่นนี้เลยแล้วก็ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของตัวระบบไฮบริดนะครับได้มีการเซตนะครับช่วงล่างให้เหมาะรองรับกับน้ำหนักของตัวนี้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสำหรับการตกแต่งของตัว Cross นะครับจะมีซุ้มล้อนะครับเป็นสีดำด้านเนี่ยบอกเลยว่ายาวไปทั้งคันเลยนะเนี่ยตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าครับด้านข้างยาวไปถึงด้านหลังเลยนะแต่ตรงกลางนะครับจะมีการตกแต่งด้วยแถบสีเงินนะครับให้ดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ยังมีนี่ครับเส้นสีฟ้าครับเป็นแนวให้ดูด้วยว่าคันนี้ก็คือไฮบริดรวมถึงตรงล้อด้วยนะครับจะมีแถบสีฟ้านะครับพร้อมตัว Kevlar ครับแปะให้โชว์ว่าคันนี้ก็คือตัวไฮบริด เอช อี วี นั่นเองนะครับสำหรับการติดฟิล์มนะครับเราได้ติดฟิล์มเซรามิกให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้นะครับกันสาดข้างติดให้ครบทั้งสี่บานกันเลยนะครับแล้วก็ยังมีการตกแต่งเพิ่มนะครับที่ลูกค้าต้องการก็คือตัวกันลายมือเปิดที่เป็นของแท้เองนะครับตัวนี้จะเป็นสี Kevlar นะเป็นแบบแข็งและมีโลโก้คำว่า Xpander ให้ด้วยรวมถึงนี่ครับปุ่มล็อกรถและปลดล็อกรถนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะเพราะรุ่นนี้ให้มาเป็นกุญแจ keyless นะครับเราแค่พกกุญแจมาใกล้ๆรถเราสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้เลยนะครับแล้วจุดเด่นของ Cross อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวราวหลังคาเนี่ยครับตัวนี้จะมีราวหลังคามาจากโรงงานให้เลยนะครับนี่แล้วพ่นมาเป็นสีดำเงาด้วยให้ดูหรูหราพรีเมียมและใช้งานได้จริงนะครับเราสามารถไปเสริมการติด rack หลังคานะครับเนี่ยเพิ่มได้ด้วยนะสมมติใครชอบแคมปิ้งครับตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆนะครับและอย่างหนึ่งนะครับข้อดีก็คือความสูงของรถนั่นเองหรือ ground clearance ของรุ่นนี้นะครับให้ความสูงถึง สองร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับหรือประมาณยี่สิบเซนนิดๆนะทำให้การลุยอุปสรรคต่างๆทำได้ดีด้วยนะแล้วไม่สูงเกินไปครับไม่ถึงกับต้องปีนขึ้นนะเราสามารถนั่งนะครับแล้วก็ขึ้นรถได้สบายๆด้วยนะครับ
ทางด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ รวมถึงสปอยเลอร์หลังนะคะ ก็จะมาจากโรงงานเรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงนี้เลยนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นไล่ฝ้าหลังที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี นี่เป็นตัว T แบบนี้นะคะ ด้านท้ายและด้านข้างของตัวรถจริงๆเนี่ยก็จะมี emblem ที่เป็นสัญลักษณ์ของ เอช อี วี หรือ อี วี เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ตัวด้านท้ายนะคะ ลูกค้าไม่ได้มีสเกิร์ตเนาะแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนเป็น bumper กันกระแทกให้นะคะ เรามีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย สองตำแหน่งนะคะ เพื่อที่ปลอดภัยในการถอยจอดนั่นเอง แต่ตัวรถเนี่ยก็จะมีตัวกล้องมองภาพขณะถอยจอดให้แล้วนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยจอดกล้องก็จะขึ้นที่หน้าจอให้เลยอัตโนมัติค่ะ ส่วนสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกรับของแถมเพิ่มเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้าของเรานะคะ ก็จะมีทั้งระบบเตะเปิดนะคะ สามารถเปิดจากรีโมทนะคะ แล้วก็สามารถเปิดจากตัวปุ่มกดหรือว่าเปิดจากภายในรถได้นะคะ ภายในนะคะเราก็ตกแต่งให้ลูกค้านะคะ เป็นพรม หกดี ให้ครบทุกที่นั่งเลยนะคะ ก็ลูกค้าเลือกรับเป็นสีดำด้ายดำนะคะ ก็ดูแบบคมเข้มมากๆเหมาะกับภายในด้านในนะคะ แล้วก็ของเรานะคะก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของนะคะ ก็จะเป็นกล่องเก็บของให้นะคะก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง รวมถึงอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ จะเป็นปั๊มลมไฟฟ้าค่ะ น้ำยาปะยางฉุกเฉินนะคะ เพราะว่าจะไม่มีล้ออะไหล่นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัวเล็กนะคะ สิบสอง โวลต์เนาะ ก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ และอุปกรณ์นอกเหนือจากตรงนี้ก็จะมีให้ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่แรงนะคะ แล้วก็ประแจขันบล็อกต่างๆ นี่เลยนะ เบลนะคะ เราก็จะมีให้ทั้งหมด สาม แถวเลยนะคะ เพราะของเราเนี่ยเป็นรถเจ็ดที่นั่ง ด้านหลังสามารถพับปรับได้ตามความชอบใจเลยนะคะ ก็จะเป็นแถวสามเนี่ยจะปรับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ส่วนแถวสองเนี่ยจะปรับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นั่นเองค่ะ
ภายในของ XpanderCross HEV นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับมาเป็น two-tone นะ มีความเรียบหรูและยังมีระบบ heat guard ด้วยนะครับ จะช่วยเรื่องการไม่สะสมความร้อนในเบาะเยอะนะครับทำให้การตากแดดนานๆตัวนี้ความร้อนก็จะน้อยกว่าเบาะหนังทั่วไปด้วยนะครับ การตกแต่งสีน้ำเงินนะครับ มีทั้งตัวคอนโซลต่างๆด้วยนะเนี่ยแผงด้านนี้จนถึงด้านข้างประตูครับให้ความเรียบหรูดูดีมากขึ้นนะครับสำหรับพวงมาลัยรุ่นนี้จะให้มาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าเองเนี่ยมีการเซตค่าการขับขี่เราง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยนะที่ความเร็วต่ำนะครับหรือจอดนิ่งๆ เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะเราก็สามารถหมุนพวงมาลัยตัวนี้ได้ง่าย ๆ เลย แถมยังมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ที่พวงมาลัยมาให้ครบ ไม่ว่าจะตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกล หรือปุ่ม Multi Function สำหรับควบคุมเครื่องเสียง และควบคุมการตั้งค่าของหน้าปัดที่มาแบบดิจิตอลตัวใหม่นี้ด้วยนะครับเนี่ยการตั้งค่าตัวนี้สามารถเซตได้หลายแบบเลยนะเนี่ยดูทั้งอัตราสิ้นเปลืองได้นะครับ ทั้งกำลังการส่งไหลเวียนพลังงานของระบบไฮบริดเรานะครับเนี่ยมีให้ดูให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบที่เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ สามารถเซตตรงนี้ได้เลย ซึ่งจริงๆเขาตั้งเซต default ไว้แล้วนะทำให้เราไม่ต้องกลัวนะครับลืมเปิดไฟไหมตัวนี้ตั้ง auto ไว้เรียบร้อยเลยนะครับ เข้าที่มืดไฟก็จะติดเองออกที่สว่างก็ดับให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม power ตัวนี้นะครับ จะมาเป็นสีฟ้าด้วยนะครับเนี่ยจะเป็นแนวของตัวไฮบริดนั่นเอง แล้วเราก็ได้มีการเนี่ยตั้งปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าในรถตัวนี้ไว้ให้แล้วด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับตัว กระจกมองหลังของรุ่นนี้จะให้มาเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะ จะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่นะครับ จะมีการเปลี่ยนสีให้เวลาตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้รับแสงเพื่อไม่ให้ไฟสะท้อนเข้าตาเรานั่นเองนะครับ และคันนี้ก็ยังมีการติดตั้งเพิ่มก็คือตัวกล้องบันทึกหน้าของแท้เลยนะครับเนี่ยตรงรุ่นเลยนะเนี่ยจะมีปลั๊กต่อเสียบแบบไม่ต้องต่อที่จุดบุหรี่ครับตัวนี้ปลั๊กต่อตรงกับไฟของรถให้เลยนะครับ แล้วตัวหน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นจอทัชสกรีนนะครับสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ยู เอส บี นะครับเนี่ย iPod นะครับต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธได้นะยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย นี่มี เอ็ม เอ็ม Link ด้วยนะ ตัวนี้ถ้าโหลดแอปมาเราจะสามารถสะท้อนภาพจากมือถือเราขึ้นจอตัวนี้ได้ด้วย และตัวนี้ก็ยังมีเชื่อมกับกล้องหลังไว้แล้วนะครับ นี่ขึ้นภาพให้แบบนี้เลยว่าเข้าเกียร์ถอยหลัง หรือเราจิ้มตรงนี้ก็จะขึ้นแบบนี้ให้ได้เหมือนกันนะครับ ระบบแอร์ของรุ่นนี้จะให้เป็นระบบ Max Cool Air นะครับ เย็นเร็วมากนะ กด Max Cool ปุ่มเดียว ความเย็นจะมาให้เย็นสุดเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ และกรองอากาศตัวนี้สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย เนี่ยครับที่ชาร์จต่างๆมีให้ครบนะครับเนี่ยมีทั้งจุดทั้ง ยู เอส บี แล้วก็มีแบบที่จุดบุหรี่ให้ด้วย และเกียร์ของรุ่นนี้นะครับจะมาเป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยนะเนี่ยเวลาเข้า P แค่กดปุ่มเองนะครับแล้วก็มีปุ่ม D เวลาดึงลงเนี่ยเข้า D ได้ แถมยังมี B ด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกนะคล้ายๆปุ่มโลนะครับเวลาเราปล่อยขาออกจากคันเร่ง จะมีระบบช่วยชะลอ และเวลาชะลอเนี่ยมันจะส่งกำลังไฟฟ้ากลับเข้าไปเลี้ยงแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบระบบ auto brake hold มีมาให้พร้อม แล้วก็มี Drive Mode ด้วย เพราะว่าเราสามารถปรับการขับขี่ได้ถึง เจ็ด รูปแบบไม่ว่าจะการชาร์จนะครับ โดยรถที่จอดนิ่งเฉยๆหรือ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการขับขี่ด้วยโหมดพื้นที่ต่างๆ ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ และคันนี้ก็ยังได้มีการสั่งตกแต่งเพิ่มนะครับ ก็คือนี่เลยไฟส่องเท้าซึ่งสามารถเลือกสีได้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวให้นวลตาเลยนะ แล้วก็พรม หก ดี นะครับ นี่เลือกเป็นสีดำได้ดำปูเต็มทั้งคันให้เรียบร้อยเลยนะครับ
สำหรับผู้โดยสารแถวสองนะคะ ถือว่านั่งได้สบายมากๆเลยเนาะ พื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะก็ยังเหลือเยอะอยู่นะจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรค่ะ แถวนี้เนี่ยจะนั่งได้เต็มที่ สาม ที่นั่งนะคะ มี belt ให้ครบทั้ง สาม ตำแหน่งเลย กรณีที่เรานั่งแค่ สอง คนเนี่ย ตรงกลางดึงมาเป็นที่วางแก้วน้ำหรือเป็นที่เท้าแขนได้นะคะ นอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งคาร์ซีทนะคะ เบาะเด็กด้วยนะ แล้วก็มีปรับอากาศข้างบนศีรษะนะคะ สามารถเปิดปิดเองได้เลยนะคะ ปรับความแรงของพัดลมได้ ปรับทิศทางลมได้นะคะ จะอยู่บนศีรษะตรงนี้เลย ลมที่ออกจะเป็นไอเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีคอยเย็นให้ในตัวอยู่แล้วนะคะ ตัวพรม หก ดี ปูให้เต็มทุกพื้นที่นะคะ แล้วก็นี่เลยมีจุดชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ เป็นทั้ง Type A และ Type C ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะของเราสามารถพับได้ รวมถึงเลื่อนรางหน้าหลังได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะสามารถสไลด์ได้แบบนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ขาให้กับสำหรับแถวสามนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของไฮบริดของเรานะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะคู่หน้าของเราตรงนี้นี่เองนะคะ ซึ่งตัวแบตเตอรี่ของเราจะอยู่ภายในตัวรถนะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการที่จะไปกระแทกนะคะ หรือว่าแบบเวลาลุยน้ำหรืออะไรก็ความสูงในการลุยน้ำเนี่ยก็จะสูงกว่ารถไฮบริดทั่วไปด้วยค่ะ
ที่นั่งแถวสามนะครับในรถนะกับความสูงของผมที่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนนะครับก็ถือว่าแบบ อาจจะพอดีนะครับถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะแต่ต้องเลื่อนเบาะแถวสองเนี่ยขึ้นหน้านิดนึงหรือจริงๆถ้าคนสูงประมาณผมแนะนำให้นั่งแถวสองแถวหนึ่งน่าจะสบายกว่านะครับแต่ก็ยังมีที่พิงคอนะเนี่ยก็พิงคอนั่งได้อยู่นะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะเนี่ยซ้ายขวามีให้ครบเลยนะครับเบลก็มีมาให้พร้อมนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จแบตสำหรับคนนั่งแถวหลังอยู่ฝั่งขวานี้ให้ด้วยนะครับ
ขุมพลังคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนะ สี่สูบ เก้าสิบห้า แรงม้า ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า สองร้อยห้าสิบห้า แรงบิดค่ะ
แล้วคันนี้นะครับเป็น Full Hybrid นะครับที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนหลักได้ด้วยนะครับซึ่งสามารถขับได้ถึงสามรูปแบบกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็สามารถขับแบบ อี วี ล้วนนะคะ แล้วก็ขับแบบซีรีส์ก็คือกรณีที่พลังงานไฟฟ้าของเราลดลงนะคะ เราก็จะมีการเติมเครื่องยนต์ขึ้นมาเพื่อปั่นไฟนะ เข้าแบตเตอรี่นั่นเอง
อ่า
ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบ parallel ถ้าเราใช้ความเร็วสูงๆอ่ะ เราก็จะมีทั้งใช้ไฟฟ้าแล้วก็ใช้ระบบขับเคลื่อนขึ้นมาช่วยเพิ่มการขับขี่ให้ครบทุกวงจร
โอ้โห
พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นระบบอัตโนมัติด้วย คือเราไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าตัวรถเนี่ยก็จะตัดการทำงานให้เองอัตโนมัติเลยค่ะ
อ่า ก็คือใช้งานแบบสะดวกสะดวกนะครับตั้ง normal เดี๋ยวเขาจัดการอัตโนมัติให้เองเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆนะครับอันนี้ feeling การขับขี่นะครับบอกเลยว่ากำลังเนี่ยออกตัวไม่ต่างอะไรกับรถไฟฟ้าเลยนะ
ที่สำคัญเครื่องเงียบมากๆนะคะ สตาร์ทแล้วยังตกใจอยู่เลยว่าติดแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็คือให้ feeling การขับขี่เหมือนรถไฟฟ้านั่นเองค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะว่าคันนี้เราฟรีแพ็กเกจ service ห้า ปี ฟรีค่าเช็คระยะให้ด้วยค่ะ
ซึ่งมีแพ็กเกจตัวนี้นะครับเราสามารถเอารถเข้าเช็คศูนย์บริการนะครับโดยยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ครับฟรีให้ตามรอบเลยนะครับ
ใช่แล้วฟรีทั้งค่าแรงค่าเคมีภัณฑ์อะไรต่างๆในการเข้าเช็คระยะตลอด ห้า ปีแสนโลและเข้าได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วประเทศเลยค่ะ
โอ้นะครับคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับแล้วพอมีแพ็กเกจตัวนี้มันจะมีฟรีอย่างหนึ่งนะครับก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงจะฟรีให้ถึงห้าปีกันเลยนะครับ
ทำให้เราปลอดกังวลในการใช้คันนี้รวมถึง warranty นะตัวรถโดยทั่วไปจะรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล แต่ระบบไฮบริดเรารับประกันให้ ห้า ปีเต็มโดยไม่จำกัดระยะทางค่ะ
แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดตัวนี้นะครับจะรับประกันนะครับให้ถึงสิบปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ
ใช่แล้วทำให้รถคันนี้ถึงเป็นรถที่ขายดีแล้วก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ
แต่คันนี้ครับบอกเลยมีเจ้าของแล้วและโปรก็บอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการจองโปรนี้นะครับบอกเลยนะเวลามีจำกัดนี่คือช่วงสุดท้ายพีสุดท้ายนะครับถึง
ใช่
สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้นแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็รถคันนี้เราเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมลูกค้ามารับรถมีตุ๊กตานะคะ เตรียมให้เป็นของที่ระลึกด้วยค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเรานะครับเอารถคันนี้ครับไปส่งลูกค้าเลยดีกว่านะครับ